เมื่อวานนี้นะคะก็มีการถกเครียดกันอีกหนึ่งเวทีด้วยเหมือนกันนะคะก็คือกรณีของการแต่งตั้งผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะคะซึ่งแขกรับเชิญคนสำคัญก็คืออุปทูตซาอุดิอาระเบียค่ะซึ่งก็ทำการซักถามคุณสุเทพเทือกสุบรรณอย่างเคร่งเครียดทีเดียวนะคะซึ่งคุณสุเทพก็ได้ชี้แจงว่าทุกอย่างนั้นเป็นไปตามกฎของกตร.ค่ะ นายสุเทพเทือกสุบรรณรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคงพร้อมนายนาบิลฮัสเซนแอสรีอุปทูตซาอุดิอาระเบียเข้าชี้แจงต่อคณะกรรมาธิการการกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชนสภาผู้แทนราษฎรโดยนายสุเทพชี้แจงว่าการแต่งตั้งพลตำรวจโทสมคิดบุญถนอมเป็นผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินั้นเป็นไปตามพระราชบัญญัติตำรวจแห่งชาติปี 2547 และไม่สามารถนำความผิดทางวินัยมาพิจารณาได้เนื่องจากมีพระราชบัญญัติล้างมลทินไปแล้วเมื่อปี 2550 ที่ผ่านมาขณะที่อุปทูตซาอุดิอาระเบียมีข้อสงสัยเกี่ยวกับการแต่งตั้งเนื่องจากศาลได้รับฟ้องคดีแล้วอีกทั้งเห็นว่าหากพลตำรวจโทสมคิดไม่มีความผิดเหตุใดจึงต้องนำพรบล้างมลทินมาใช้และยังเห็นว่ามีนายตำรวจอีกหลายคนที่ผิดวินัยและถูกสั่งพักราชการในระหว่างที่ตกเป็นผู้ต้องสงสัยซึ่งไม่ได้รับการแต่งตั้งในขณะที่พลตำรวจโทสมคิดเป็นนายตำรวจเพียงคนเดียวที่ได้รับการแต่งตั้งโดยนายสุเทพได้พยายามชี้แจงและให้ความมั่นใจว่าไม่มีการแทรกแซงแต่อุปทูตก็ยังติดใจการแต่งตั้งซึ่งคณะกรรมาธิการเห็นว่าเมื่อทางการซาอุดิอาระเบียได้รับหนังสือแล้วหากยังมีข้อสงสัยก็สามารถทำหนังสือกลับมายังคณะกรรมาธิการได้ขณะเดียวกันคณะกรรมาธิการจะตั้งคณะทำงานฝ่ายกฎหมายเฉพาะกิจเพื่อสรุปประเด็นข้อกฎหมายภายใน 15 วันเพื่อพิจารณาว่าการแต่งตั้งเป็นไปตามพระราชบัญญัติตำรวจแห่งชาติพุทธศักราช 2547 หรือไม่ ทั้งนี้อุปทูตซาอุดิอาระเบียหวังว่ารัฐบาลไทยจะมีความจริงใจในการแก้ปัญหาเพื่อให้ความสัมพันธ์ของทั้งสองประเทศกลับมาเป็นเหมือนเดิมด้านสสมุสลิมพรรคมาตุภูมิค่ะเรียกร้องรัฐบาลทบทวนการแต่งตั้งพลตำรวจโทสมคิดโดยเกรงจะกระทบกับชาวไทยมุสลิมในการขอวีซ่าไปแสวงบุญที่นครเมกกะค่ะ